ตั้งแต่สี่ทุ่มมาแล้วยิงยิงปืนมาประมาณสี่นัดจนถึงปัจจุบันนี้แล้วก็เผา ตอนที่เผา เผาน่าจะเป็นโซฟาอยู่นะ
ฟ้ากับตี
เผาโซฟาเผาแต่ว่ามาเดี๋ยวนี้นะผู้หมูเนี่ยอยู่บนนั้นอะคือเราไว้ไม่ได้รับแน่คืนนี้อยากจะเอาตัวก็เอาเอาไว้ขังไว้เถอะ
ที่ไหน
นั่นแหละครับเขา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 จะบ่หันปืนมันนะครับนะ
ปืนไม่ปืนอยู่ที่ไหนอะปืนนี่ปืนของเขา
นะ
ข้างหน้าเมื่อกี้ได้ไหมเข้าไปข้างในนะผมขึ้นต่อไฟนะครับ ไม่เฉพาะโซฟาที่นั่งนะครับ
น้ำบุรีสูบแล้วก็รับลืมเอง
ครับ สูบยาปั้นแล้วก็จนนี่ครับลืมครับผมไม่เฉพาะโซฟาข้างบนครับ ผมต่อไฟกันแล้วครับ
แล้วนี่ไฟรับไปละ
ไฟดับครับ ผมจะต่อไฟแล้วก็ตาสวิตช์ลงช่วงช่วงล่างครับเพราะไฟช่วงบนไม่
ปืนนะกูบอกเลยว่าบ่ได้ยิง
เขาชมยิงตั้งแต่มดปีกอาหารเนาะ
ใครยิง
มีแต่มดครับยิงน้องออกสักคนเลย ครับผม
ใครยิง
นั่นนะครับมีคนจ้างครับ จ้างหวานถึงค่าผม
เขามายิงมึง
ครับผม
อ่า
แล้วปืนอยู่ไหนปืน
ปืนบนครับ
แล้วเอาของใครมา
ของผมเองนะครับ ผมซื้อมาครับเป็นปืนปืนผมมีใบครับ ผมยอมรับ ผมไม่ได้ไปเพ่นผ่านข้างนอกครับ ผมป้องกันตัว ครับผม
ยิงในยามวิกาลน่ะ
ครับยิงในบ้านการผมก็บ่ยิง
มันยิงจะไรตะคืนนู้น
ตะกี้ยิงสองนัดสามนัดครับเพราะมีคน
เอาเอาเดี๋ยวมาคุยกันก่อนคุยกันก่อนคุยดีๆบอกผู้กองดีๆเออคุยดีๆไป
โอ้โอ้ผู้กองนี่
เขาซื้อมาตัวใดปืน
ซื้อ
ปืนซื้อมาสามพันปลายครับ
อืม
นี่เราผมไปซ่อมอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
บ่ได้ซ่อม
น้องอย่างนี้นะ
นั่งลงก่อนนั่งลง
น้องมันได้อย่างนี้ นะบอกเอา
นั่งนั่งลงก่อน นั่งลง นั่งลงก่อน
ช่วยผมครับ
นั่งลงนั่งลง
เออบ่
รังแก
ไม่เอา
เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับบ่
ประชาชนครับผม
อ้าวใครรังแกคุณ
เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
ต้น
น้องเมื่อกี้ได้ยังอย่างพี่แต่น้องเย็
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
เขามาได้ง่ายหยัง
รู้แล้วว่าน้องป๋าขึ้นไปได้นะบ้านน้องนี่นะ
เออต้นเขามาจะได้ง่ายหยัง
ไหน
ครับน้องป๋าขึ้นไปได้นะ
เออ
ไม่ก็พี่ขอ
เออเออ
ครับ
ดูกระเป๋า
เดี๋ยว
ผม
นี่ก่อนกระเป๋าใคร
เดี๋ยวครับเดี๋ยวใจเย็น
ขอขอ
กระเป๋าผม
ใจเย็นใจเย็น
ดูกระเป๋า
นี่แหละครับ
กระเป๋าคุณ
เออใจเย็น
เอานะเดี๋ยว
เอานั่งลงอะ
นั่งพอ
อะผมขอดู
นั่งครับ
นั่งพอ
ผม
ขอนั่งผมมานั่ง
นะเออบ่บ่นั่งก็ได้บ่
ผมขอดูผมขอดู
ผมขอโทษครับผมมา
บ่นั่งก็ได้บ่ไปหยัง
ครับต้องยืนก็ได้ต้องยืนก็ได้
นั่ง
บ่นั่งก็ได้เอาพอ
จับไว้
มือมือดูมือ
จับไว้นะ
ครับ ผมยอม
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบนั่งลง นั่งลง
อะไรครับ โอ้ยัด
นั่งลง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู้ดีดีอู้ดี
ขึ้นไปไปบนบ้านเลยครับ มียาบ้าอยู่บนบ้านเลย
มีที่ไหนกุญแจ
ขอขอ
เอาน้องน้องอุ้ยอะไร
ร้อยยี่สิบ
ล็อกล็อกก่อน
อุ้ยไหนวะพี่แก
ล็อกเลยล็อกล็อกเลยล็อกเลยในกระเป๋ามีละ
หามีขึ้นไปได้ไหน
เออ
บอกเลยครับ
ร้อยยี่สิบนั่งลง นั่งลง นั่งลง
เนี่ยเนี่ยคนนี้กล้องผมแล้ว
ล็อกล็อกนั่งลง
เดี๋ยวโอ้ว้า
นั่งลง
ช่วยเจมส์ช่วยเจมส์นะโอ้
ตอน
นั่งลง
ช่วยน้องเจมส์ช่วยเจมส์โอ้
เขาล็อก
เฮ้ย
ให้เขาล็อกไปนะ
ช่วยเจมส์
กุญแจมือไหนไหนร้อยยี่สิบ
เดี๋ยวมือใส่กุญแจมือ
โอ้ที่นี่ยากกับที่นี่
ปล่อยก่อนปล่อยก่อน
ยากกับที่นี่
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
โอ้ น้องต้นน้องส้มในบ้านนะ
ใส่แกมือดิ
อ้า
บ่ไปยังเปียบ่ไปยังบ่ไปยัง
โอ้ อีปูช่วยน้องเจมส์
แขนปล่อยแขนปล่อยแขนเถอะ ปล่อยมือ
อีปู
ปล่อยมือ
ปล่อยมือกัน
เออเออเออ
เอามือให้เปิ้นนะ
เออเออ
พับแขนไป
อะไรอะไรว่าอะไร
พับแขนลง
โอ้นี่แหละครับตำรวจเนี่ยไอ้คิมเลิกจับเด้อโอ้
ระวังไปกลาง เหลือยังเหลือยัง
นี่ขึ้นมาไปเลยเป็นบ้านเต็มบ้านเลยเอามามาปล่อยมันหนองครับ
เอาเลยไอ้นี่
ผมมีหลักฐานปาขึ้นไปค้นบนบ้านได้เลย
คนคนไป
ไปน้องเจ๊ปะโดเจ๊มือนี่น้องดักไฟแวะคนเดียว
กระเป๋าอยู่ไหนกระเป๋าตะกี้อยู่ไหนอะ
ถ่ายหูปไปถ่ายหูปสองถ่ายหูปกระเป๋า มีของ
มีผ้า
นั่งเฉย
ของยังผ้าทั้งนั้นครับ
เอาออกวางเออ
เอา
เขามีลูกซองยาวเนาะพี่เก้เนี่ยจะนี่กันน้องเอได้กับพี่
พี่กองเอา
อะหยัง
ไอ้หยัง
บอกน้องกันอย่างก็ปล่อย
อยู่เฉย
บ่ได้ง่าบ่ได้ง่าเลย ไอ้ตำรวจเขาอันนี้
กองเก็บ
เมื่อวานที่นี่คุณไม่หองเลี้ยวนะครับเสียไหลดิ
ตรงนี้ไม่คุย ตรงนี้ไม่คุย
เออเออไปขึ้นรถก่อนขึ้นรถเลย
ไปคุยนู่น ไป
ไป
เฮ้ยเออเปลี่ยนเสื้อคนนี้ก่อนน้องหนาวเนี่ย
ไม่เปลี่ยน เดี๋ยวเอาไปให้
เฮ้ยตู้ไหนไปมีกว่างงูอยู่
ถ้าคุยรู้เรื่องไม่มีปัญหา ถ้า
น้องเนี่ยวิทย์หาบอกกฎหมายน้องก่อน
ลากปืนใคร
ปืนผมผมยอมรับครับ
เอาไปไปคุยนู่น
ปืนไม่มีทะเบียนนะครับนะ
ไปไปคุยนู่นเอานั่งนั่งดีๆแล้วคุยกับผมเถิบเถิบขึ้นมาเถิบขึ้นมาดี
โน ที่นี่ ผมอุตส่าห์ผมยุ่งกับไผ่แล้วนะพี่
ประชาชนบ่อยู่ติดรถไปบ้านแล้วก็ไปหนองคาย
เออ
บ้านอยู่ไหนเนี่ย
ขอเถอะบ้านอยู่นี่อะครับ
สำเนาสำเนาทะเบียนบ้านนี่ก็ครับสำเนาทะเบียนบ้านนี่ก็
หน้าหมกไม่ได้กินแล้วหน้ามีแต่ยาพิษนะ
สำเนา บัตรประจำตัวอย่างนั้น
อืม
ผมจำไม่ได้อะ
เก็บมือเนี่ยแล้วงัดลงอย่างที่ไหนนี่
นั่งให้ดีนั่งให้ดีนั่งให้ดี ถ้าถ้าถ้าน้อง
นี่คนละเมืองนี้
ถ้าน้องดิ้นน้องดิ้นงัดนะ
เออใช่
มาดูคนคนเดียวอะหายไปกับเด้อพอเฉย
ถ้าน้องไม่ผิดพี่ก็ไม่ว่าอะไรไปคุยดีๆ
กับคนดีน้องหมอจีนเลย
เราไปคุยกันโรงพัก
เออแค่นั้น
หนู
เอาไปคุยกันโรงพัก
แหละไป
ลงภาคที่ไหนปลาลงไปไหนหู้อยู่
นี่ปอกับตัวไปเดี๋ยว
พ่อก็ไปด้วย
อ่า
หมอลงหมูปลาไปไหนนะปอนี่อะ
ไอ้พ่อไปด้วย พ่อไปด้วยไม่ไปหา
หัวเดี๋ยวจะได้แน่ต้นนะ
เขา
แจ๊กอะเปียพอเด้อ
ไป
เขาจริงอะ
ไปก่อนน้อง
ง่ายจะได้แน่
ไอ้น้องอาตั้งสติดีๆแล้วบอกพี่
ตั้งสติครับ ผมไม่ได้รับสองวันแล้วเขามาจุมยิงผม
ตั้งสติดี ใครซุ่มยิง
มีกะเดี๋ยวน้อง
อ่ามีแล้วนี่บอกพี่เลย
ครับ
ไปโอเค
หาปอบผู้ใหญ่ครับ
เดี๋ยวบอกผู้ใหญ่บอกกำนันเลยเนาะ
บอกผู้ใหญ่บอก
ผมอุตส่าห์บอกบอกไผผมมาคนเดียวอ่ะนี่กันที่นี่ลีฮะพี่ลูกหาหนู
บอกตัวไปตัวนะ
ไหนไปเดี๋ยวพี่นี่นี่
อ่าเดี๋ยวไปคุยกันดีๆ
ไอ
กี่มีอย่างกี่อย่างอย่างประมาณนี้
ไปบ่ละ
รอสำเนาแป๊บ